การที่จะคิดถึงคนอื่นอย่างบริสุทธิ์ใจ มากกว่า ตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างยากมากเลยอะ
ทุกวันนี้นะครับผมว่าทุกคนมองถึงตัวเองเป็นหลัก
บางทีเราก็เออช่างมันเถอะแล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ต่างคนก็ต่างทำงานของตัวเอง
เฮ้ยยังไงอะใช่เหรอ
รักในหลวง จริงๆคำนี้ได้ยินมานานมากนะ
เขาก็ได้แต่พูดว่า ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
และเราทำอะไรได้บ้างในชีวิตนี้ในปัจจุบันเนี้ย
เสียใจที่ ที่บางทีก็ คิดแต่ก็ ไม่ทำ
ทำอะไรได้ทำไปทำอย่างเรียบๆทำอย่างพอเพียง
เราจะแบ่งปันให้กับใครและมากน้อยแค่ไหน
เราจะเสียสละ อะไรให้คนอื่น ได้บ้าง
มันต้องเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วช่วยกัน
ในหลวงทรงเป็นแบบอย่างของผู้ให้ ถึงเวลาหรือยัง ที่เราจะเดินตามรอยพระองค์